สบายดีพี่น้องบองปายลูกหลาสาวผู้ไดยื่อนสุกูสุคนมาพบกับข้าวปจ้าขึ้นเก่าคือเดิมสาวผู้ไทยโตไน้่นเน่นเสียงใจจอยเอาสิเหมนวันตอนพี่ตอนน้องคือเก่ามือนี้หั่นเต้นบรรยากาศพี่น้องส่วนหน้าไปกลับมาบ้านมาแล้กลับมาล่งหนองพี่น้องอ่ะลงก็ลงไปน้อยนึงดอตึกจะลงก็ไม่ได้ป่าจะโตซ้ําก็เลยไปนง่มหอยแต่ว่าอันนี้กาาเพิ้นอันตึกให่เซ่อโมก็เลยได้กินกัเพ่นนี่ กินไปเมื่ออันโตหนึ่งแล้วแซ่บพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะวิถีชีวิตบ้านๆเฮามาพบปะพี่น้องและก็มาลงมือสิสูซลกันพี่น้องเอยโมนคับห้องวะอาหารกระเซ่บมากินข้าวป้าเมื่อนี้นะเราวเชื้อบงบรรยากาศอ้อมหอมมาต่อนันอีกคร้งกองไฟพี่น้องมาเบิ่งเลย ปลท่า้านภาพกินปลาพี่น้องปลาพอไว้ตัวสีดำๆซ้ำๆนั่นน่ะนเป็นปลาลำค่งนะนะเฮ้เฮ็ดเมนูพืออวันนี้นะจักสัจจุสสจจบางนยาหนาเทำใหญ่ๆหน้าขนมนะครับ ป่าสดๆจากหนองเยอเต็มเต็มอันย่ได้เตเีมทั้งสองเลยโค่กันนีแหละอือยูไมโคก็นเลยอ้าโทษจะป่าเตยเยอะขอเป็นนุ่นไ้นละบ่ฮับเลยบ่อาที่คุยกว่านั่นละ

จะอนะเพื่อจะเก็บหอยเนได้บางทีนี่นะนี่น้อยนี่แหละน้อยไปพี่เลกก็คืยันยันปิงยันปิงแน่น้ำกระโดดบิบเทก่อนดูดในียลายพี่เลกเนาะเรล่่างตึลงยิงเตาเออวะมาถึไม่ได้องไหวที่ไรเอดูดไปแล้วี่นองเิ่านั้นดู้ลุมนี่จะเดินแลอวลืมนะเดินซีบ่ะหล ก็โตเยอะแท้โตพักน้เออักเตะนะฮะรับนกกิ่นพี่น้องเลยพี่น้องก็ไยมากลิ่นมันกันด้วยมึงนี่เอาบรรยากาศแบบวิถีบ้านๆเฮามาฝะมาตอนกันเฮ้ยจังนี่วิดีโอนี้เอามาพี่น้องแนวเลิกกันยันลืม ติดตามกันได้พี่น้องมาติดตามกัตอนต่อไปกำลังให้ดูให้กินอยู่ตอนนี้จะน้อยเหากระเซียนมากินขา้าวง่ายง่ายคำนะว่าแะ้ัก็คอยคำลุงเลงกเลยมาตั้งแต่ตอนบ่ายพี่น้อง <c oughs>